โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะแฝ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนตัวของการอัปเดต patch ใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเห็นในตัวหน้าเกมก็เลยคิดว่าเฮ้ยตัวเพจเนี่ยจะมีการอัปเดตหรือเปล่าก็สรุปก็คือมีนะครับเนาะก็เดี๋ยวเรามาอ่าน patch แล้วกันหลักๆพรุ่งนี้ XDogs เนี่ยจะปิดปรับปรุงในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเวลาตามไทยนะครับก็คือเวลา แปดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าเลยอ่าแล้วก็เนื้อหาในการอัปเดตนะครับจะมีการอัปเดตเพิ่มกิจกรรมใหม่นะครับอธิษฐานดวงใจอ่าเพียงอธิษฐานอย่างมีใจศรัทธานะครับสุนัขเนี่ยเทพสุนัขเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้ความสมหวังของคุณเป็นจริงนะครับไอเทมสุดคุ้มในบ่ออธิษฐานรอให้ทาสสุนัขทุกท่านอ่า ทุกท่านมาสำเร็จซึ่งผมรู้แล้วว่ากิจกรรมนี้มันคืออะไรเว้ย มันคือกิจกรรมผ่านคูปองถ้าจำไม่ผิดผมเคยเอาให้เพื่อนๆดูตอนที่มันมีเซิร์ฟไต้หวันที่มันจะเป็นการโยนของโยนอะไรเนี่ยเข้าไปในบ่อ แล้วไอตัวของไอเทมที่เราจะโยนเข้าไปในบ่อเนี่ยมันต้องใช้คูปองซึ่งราคาสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน คูปองถ้าเราโยน สองพัน คูปองเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสที่มันจะมีไอเทมระดับสีแดงเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยลดราคาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมผ่านคูปองผมคิดว่าระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึง สิบเก้า พฤศจิกาก็ถ้าตามเวลาไทยเนี่ยก็จะเป็นวันที่ สิบหก เวลา ห้าทุ่มก็คือพรุ่งนี้แหละนะครับนะวันที่ สิบหก เวลา ห้าทุ่มประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีการเพิ่มขีดจำอ่าเพิ่มขีดจำกัดการผ่านด่านหลักจาก หนึ่งหมื่นสามพัน เป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อย อ่าด่านหลักคือด่านตัวนี้ครับ ของผมอยู่ที่ด่าน หนึ่งหมื่นสามพัน แสดงว่าตอนนี้ตันที่ประมาณด่าน หนึ่งหมื่นสามพัน ซึ่งเขามีการเพิ่มขีดจำกัดเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมกลางใบเรือเดินทางไกลก็เป็นกิจกรรมเก่าที่เคยมีมาแล้วใช่ไหมระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาก็ประมาณแค่ สอง วันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็กิจกรรมสมบัติโบราณนะครับก็คือไอ้ที่เราเคยเล่นแล้วอ่ะก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ก็เป็นกิจกรรมเก่ามา rerun มา rerun มา rerun เรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ในส่วนตัวของอ่าแจ้งเตือนเนี่ยก็เขาบอกว่าอาจจะมีการคาดเคลื่อนในการเปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรประมาณไม่เกิน สอง ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับอาจจะเปิดก่อนหรือว่าเปิดหลัง สอง ชั่วโมงก็ได้นะครับหลังจากการปรับปรุงเสร็จทีมงานจะมอบรางวัลชดเชยให้ทางจดหมายนั่นเองแล้วก็สามครับเนื้อหาการอัปเดตเนี่ยรายละเอียดจะอิงตามประกาศ หลังจากอัปเดตนะประมาณนั้นละก็หลักๆเนี่ย ผมว่ากิจกรรมน่าเล่นสุดคือกิจกรรมนี้ครับอ่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เราฟาร์มไอเทมฟาร์มของเนี่ยลดราคาค่อนข้างดีเลยไม่ว่าจะเป็นใบกาชาเป็นกล่องสีส้ม เป็นแบบพวกไอเทมอัพตัวละครอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะซื้อของประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวกไอเทมอาวุธเทพอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นเอามาขายเยอะแยะมากมายครับก็ต้องมารอดูแล้วกันนะว่ากิจกรรมอธิษฐานดวงใจเนี่ยเราจะได้ของอะไรบ้างเดี๋ยวไปรีวิวทีหนึ่งนะพรุ่งนี้ก็หลักๆเนี่ยจะเป็นวันที่ สิบหก เวลา ห้าทุ่มนะครับของตามเวลาไทยนะก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ